สบายดีป้าลุง
จ้า
สบายดีป่าลุง
เอ้ยนัด
คนเลยจ้า
มื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังน้อ
มื้อนี้เอ้ยนัดสิเฮ็ดโรตีสู่น้องทองกับน้องรุ้งกินเด้อพี่น้อง
เย้
เย้
เพราะว่าสิได้กินโรตีน้องนัดสิเฮ็ดโรตีสู่เพิ่นกินกะมีแป้งนะคะ <laughs> กอดกันพี่น้อง มีแป้งเขาเอิ้นแป้ง แป้งหมี่เนาะพี่น้องเนาะ
แป้งหมี่แป้งข้าวโพด
แม่นแล้วก็นมข้นอันเพราะว่าสั่งอันนะนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไปซื้อสั่งนำร้านขายกาแฟแล้วเ
สั่งนม
เอ้ย
พิ่นหาบ่มีเป็นปุกเลยเพิ่นให้แบบนี้ให้แล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือมีไข่น้ำฟองหนึ่งสองฟอง
นมอร่อย น้ำเย็น
แป้ง
น้ำเย็น
อ้าวเนอะหนูก็แป้งอันนี้
แล้วก็
แป้ง
มีน้ำอุปกรณ์พี่น้องก็มีชาม
แป้งเหลวแป้งเหลว
ค่ะ น้องลูกสิได้เห็นเออรัดเห็นแล้วบัดนี้เบิ่งเออรัดสิ
เขาเห็นแล้วเห็นได้ที่หนึ่ง
เฮาอยากเฮ็ดนำเอ้ยนัดเฮาอยากเฮ็ดนำ
อยากเห็ดนำบ่ อยากเห็ดนำบ่น้อง่ลุงกะ
ข อยจนเคยเห็นเอ้ยนัดเฮ็ดหลายเถื่อเลย
แม่นบ่เดี๋ยวน้องนัดสิคนไปนำ
เออเฮาอยากเฮ็ดนำเอ้ยนัดอยากนวดนำนะ
ถ้าอันฮอดขั้นตอนนวดเนี่ยนัดสิให้นวดให้น้องลุงนวดนำเด้อ
เลย ใส่วัตถุดิบ
วัตถุดิบกะอ่ะปอกไข่ใส่ บ่บอกใส่ก็ได้ให้น้องลุงปอกไข่แล้วกะนัดสิปรุงจักหน่อยน้องทองถึงเฮ็ดเด้อปอกไข่ใส่
ลุงทุบเส้นนี่ลุงนี่
นี่ถูก ถูกใส่
ปองปอง
นางก็อยากเฮ็ดซอยพี่น้อง
ถกกกกใส่ไปเลยลุงอย่าไปไขใส่ซ้ำพุ่นไขใส่ซ้ำ
ไข่ใส่ชามนี่ไข่ใส่ชามนี่
เออไม่ได้เลย
เนี่ย
ดูใส่เป็นบ่เอใส่แล้วพี่น้อง นี่นะอันนั้นใส่เลย
อ่ะสีทอง
อ่ะแพ้ใส่มือบ่ใส่หน่วยเดียวฟองเดียวก็พอเอ้ยใส่สองฟองอะไรเนาะอ่ะน้ำพองเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดนำกัน
เนี่ยไข่
มาเล่นมาเล่น แล้วก็สิใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือนิดหนึ่งบ่ให้ใส่รส
ท้องเห็ดดีๆเด้อ บ่คือข่อยนี่ เห็ดแตกเลย
หาว่าแตก
เอาลงรสเอาลงรสมึงไอ้นาเทกอะ
แจกออกเลย
นี่
เอ้ย แจก
มาบัดนี้
บ่แตก
เวลาสิปรุงใส่เกลือนำนิดหนึ่งถ้างั้นก็ลืมแล้วบ่ได้เฮ็ดโดนเลย แต่ก็จืดเดียวอยู่เกลือนำนิดหนึ่งพี่น้อง
เจียวนิดหนึ่งน้ำตาลนิดหนึ่งเลยนะ
น้ำตาลเยอะๆเลยประมาณ3บ่วงน้ำตาล
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
3ช้อนนี่พี่น้อง
เห็นแล้วก็อยากขาลุน
เย็นนะคนแบบนี้
นะฮะอยากเห็ด
ตีเข้ากันพี่น้องตีให้น้ำตาลแตก
พอหอดทำการนวดแล้ว
แล้วน่าจะน้องลุงนวดดอกล้างมือดีๆได้แหละ
เอาสินวดเป็นพิซซ่า
อันนั้นสิเห็ด
พิซซ่าโรตี
เวลาสิเห็ดตู้แผ่นน้อยให้น้องลุงเด้อน้องทองก็สิเอาอะ
แค่แผ่นน้อยแต่คงเอาเห็ดฟูๆเดี๋ยวบอกเอาแปร
ฟูๆเห็ดเลยอันนั้นเห็ดเป็นได้
ปุ่มน้อย
จ้าจ้าจะแบ่งมาให้เฮาเด้อเฮาสิเฮ็ดเอาเองฟูๆเฮาสิปั้นเป็นกลมๆแล้วแปรลงนิดหนึ่ง
เอ้ย โอเค น้องลุงสิเอาหลายบ่มานี่ใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่น้ำต่อไปก็ใส่นมแม่นบ่ใส่แป้ง
กะเอา เนี่ย ใส่น้ำ
ขาวเลย
อ๋อเอ้ยนัดลืมเอาเนยนำมันมีใส่เขาหายใส่เนยนำอ่ะน้องทองไปเอาเนยอยู่ตู้เย็นมาเนี่ย
โอ้ย
และก็ใส่น้ำมันพร้อมพี่น้องเนี่ยน้องนัดไปเอาน้ำมันมาก่อน น้องลุงอยู่ถ่าด้วยค่ะ
จ้า
นี่เขาให้ใส่น้ำมันน้ำช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งมีช้อนหนึ่ง
ช้อนนี้ก็ได้
โอ้ช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ช้อนใหญ่
ใส่สำนีนะพี่น้อง
ช้อนใหญ่เนยมาแล้ว
เนยตั้งแต่ตอนมาหัวเนย
น้ำมันมา
ใส่น้ำมันพอบ่ให้มันติดนะ มันนี่ก็สิตักแป้งลงเลยจ้า
บอล เฮาไปล้างมือถาเด้อ
เอ้ยล้างมือถาเลยบ่
ล้างมือพร้อมกัน ไอ้นะจะใส่แป้งนำ
พี่น้อง เห็ดหลายๆน้องลุงสิกินเบิดซะบ่
ใส่ จากคาร่นขาล่น
อ่ะ แล้วหด
คาร่นคลุกให้มันเข้ากัน
ขั้นตอน คลุกให้มันเข้ากันพี่น้อง มีแป้ง
แป้งไข่
ใช่แล้ว
น้ำมัน
น้องลุงสิกินโตใส่ไข่หรือบ่ใส่ไข่
ตัวใส่ไข่
น้องทองเลย
ตัวใส่ไข่
ใส่ไข่เนาะเดี๋ยวเอานาเทศไข่
โดย โอ้ยนะของเขาบอกเอาตัวใส่ไข่ก็ได้
ฮะ
ของเขาบอกเอาตัวใส่ไข่เพราะว่าของเฮาสิเฮ็ดเป็นแนวพิซซ่าพิซซ่า
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง อ๋อแบบใส่ไข่เวลาทอดหาได้น้องลุงบ่ทอดซะบ่ อ้าวน้องลุงสิกินดิบซะบ่
อ้าวบ่ได้ใส่ไข่
อ๋อทอดบ่ใส่ไข่ฮะอ๋อ
ทอด ได้นะ
บ่ใส่ จะได้แล สิล้างมือถ่าให้มันเข้ากันคักๆพอให้มันเซาเนียนแล้วก็สิล้างมือ แล้วก็จะคั่นเลยพี่น้อง
ขั้นเขาขั้นนำ
สิแบ่งให้น้องลุงคั่นต่างหากเออน้องลุงเห็นได้ในให้นัดนี่พอ มันเข้ามา เข้ากัน พี่น้องเอ้ยมีแต่งุ่มๆกันเห็ด <laughs> กินเป็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้นั้นเขาอยากขย้ำนำ
โทษลืม เดี๋ยวตัดภาพไว้ตอนที่ขยำอีกเลยจ้า ตอนนี้กะกำลังคั่นแป้งเด้อพี่น้อง คั่นแป้งเหนียวๆแล้วก็สิพักแป้งเนียน ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนวงกลมแล้วก็สิพักแป้งเนียน
อันนี้เป็นก้อนกลมๆก่อน
น้องลูกสิเห็ดเป็นก้อนวงกลมโรตีบ่
โรตีน้อย
โรตีน้อย
โรตีน้อยพิซซ่าเห็ดเป็นแบบใหม่
บัดนี้น้องนัทสิคั่นแป้งนะพี่น้องใส่เนยใน หม้ออันนี้ก่อนน้องนัทก็เฮ็ดไปมั่วๆขอผิดอันแนวใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า ใส่เนยกับใส่น้ำมันก่อน ชึบชึบ
อย่าเพิ่งมาเว้าตอนนี้
<laughs> น้องรุ้งกับสิคั่นนำเอื้อยนัดบ่
โดย
น้องทองคุณดับเพิ่นสิดังไฟให้พี่น้องเอ้ย นี่
เบิ่งแป้งพี่น้อง
นี่แป้งกะหลายเติบเลยนี่ค่ะ น้องรุ้ง
แม่น
เฮ็ดคำใหญ่เลยบ่ คำส่ำนี้เนาะ เอาส่ำนี้เนาะ
นี่เฮ็ดคำส่ำนี้
บีบเลยพี่น้อง สิใส่น้ำมันนิดนึง ชึบ โอ้ น้องรุ้งน้อยแท้ เขาเพิ่นได้น้อยนะพี่น้อง
ส่ำนี้ก็ได้แล้ว
ว่า
ได้แล้วส่ำนี้
ไปเบิ่งตอนคั่นแล้วเลยเด้อจ้าพี่น้อง ตอนต่อแล้วจากนี้แหละกะสิพักแป้งเมี้ยนประมาณ
3 โมง 4
10 นาที 10 นาทีพี่น้อง แล้วกะสิไปเบิ่งตอนพักไว้ 10 นาทีแล้วเลยเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย
จ้า
อ้าว สบายดีอีกรอบวะ แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พัก 10 นาทีมาเบิ่งกันเลย น้องนัดมัดสองชั้นเลยพี่น้องเนาะ
มัดสองชั้นเลย
ถุงยางเนี่ยเด้อ
หรือว่าสามชั้น
สองชั้น
ว้าว
คือสิได้เลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ได้เวลาคลุกแล้ว
วันนี้ก็สิตีแป้งบัดนี้นะแม่เด้อ ของน้องรุ้ง ตีอันคนละคนเด้อ เดี๋ยวนัดสิตีให้ดอก ตีใส่นี่เลยได้พี่น้องเอ้ย อ้าว กล่องจังซี่ ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย บ่แม่น ลมแฮงแฮง อันหนึ่งเลยพอ และกะสิตีแป้ง โอ้ บ่ตีนำกันก็ได้ เจ้าสิตี เจ้าสิเฮ็ด สิกินของเจ้าเองบ่
ชุมเฮาสองคนหาสิกินนำกันเอง
บ่
โดย
ตีแป้งกับพี่น้องเอ้ย ตีบ่ได้เป็นนะพี่น้อง เฮ็ดอันนี้เลย นั่ง นั่งก่อน ไปล้างมือไป ไปเฮ็ดนำกันค่ะไป
เฮาล้างมือแล้ว
มีใครเนาะสิกินนำ ไปถามแม่น้อยก่อนสิกินเนาะ น้องนัด เฮ็ดนี่ได้น้องรุ้ง น้องรุ้งเฮ็ดได้เหมือนกัน
สิเฮ็ดฟูๆ เฮ็ดเป็นกลมๆ กลม
มันนี่ก็ไป สิไปทอดกันเลยเด้อพี่น้อง ดีค่ะ บ่ค่อยเป็นวันนั้นนี่ พี่น้อง ใส่น้ำมันลงเลย ใส่น้ำมันแล้วก็สิใส่เนยนำนะพี่น้อง ใส่หอมหอม เนยใส่หอมๆ เลย ทางเด็กๆ คือกะคั่นแป้งพี่น้องเอ้ย เริ่มเห็ดเลยแบบนี้พี่น้อง ต่อไปน้ำมันห่อนแห้งเลยพี่น้องเมื่อน้องนัด กันเลยว้าย ว้ายน้องนัดก็เห็ดแบบขอเป็นพี่น้อง เอาไข่ลงเลยแบบนี้
เอ้ยนะมีไม้จิ้มแจ่ววะ
สิเป็นอยู่บ่พี่น้อง
ต้องเอาแหละสิใส่ไม่ถูกเอา มีความคิดสร้างสรรค์
โอ้น้องลุงเว้า ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันไปสิเป็นอยู่บ่ ใส่เนยน้ำพี่น้อง โอ้ยสิเป็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เอาอย่างนี้เห็นบ่ชืบลงมา เนยก็จะขึ้นมาข้างบนเห็นบ่พี่น้อง ชึบใส่เนยหอมๆเลยพี่น้อง น่ากินอยู่บ่ เรียบร้อยพี่น้อง
อ้าวขอหนึ่งแผ่นจะไปกินกับ สาวอ้นเด้อน้องนัท
<laughs> โอ้ยนมบ่
สบายดีเด้อพี่น้องบ่
สบายดีพี่น้อง
น้องนัทซีให้น้องพร
นะ
สองแผ่นนะพี่น้อง
เพิ่นเอามะม่วงให้พ่อเพิ่นไปกอดพ่อวันหนึงไหม ฮะ
เอา
<laughs> อันนี้ฝากไว้ทางพ่อนบ่
แม่นฝากไปให้น้องพร อันนี้แผ่นไปเลยเดี๋ยวนมมาเสียออก
ใส่สองอันหนึ่งให้เพิ่นจะพงอันหนึ่งกันน่ะ
ให้เพิ่นสองแผ่น
กินแล้วเขาได้เลยในโรตีเนี่ย
ฝีมือน้องนัดเด้อฝีมือเขาเห็ดเองแน่นี่ ไปซื้อเขาแผ่น5,000อยู่ในถุง
เอา
มาทำแม่น่ะ
พี่พงษ์สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เพิ่นเอาทานมาส่งอัน เต้าอ้น <coughs> ก็ได้เอาไรบักม่วงกับอันนี้ไป
ขอบมกขอบใจ
<laughs> จ้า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 
เอ้ยนะเอาใส่นมให้แน่
ใส่นมบ่
เอาใส่นมให้แน่
มือได้ว่างมาซาดินเด้อ
ขอของเฮากรอบได้เลยนะเพราะว่าของเฮาเห็ดแบบนี้
ของน้องๆอันนี้พี่น้องเอ้ย
นมไปจังน่ะ
กรอบกรอบนุ่มเด้อของเฮาค่ะ นี่
นมเหนียว
เลย
บัดนี้น้องนัดสิกินนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ของน้องนัดเองบัดนี้พี่น้องว่าสิกินน้ำน้องนัดบ่
ใส่ บ่
ยำอีกนะ
พอสิไอไอแล้วเจ็บ
มาของ เว้ย
แล้วแหละจ้าพี่น้อง อันนี้ของน้องนัดของน้องนุ่งกับน้องทองเพิ่นอยากกินโตจิ๋วพี่น้องเอ้ย กินน้ำกันจ้า
โตจิ๋วของเฮา กินโตจิ๋วก่อน
กินเลย แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
โตจิ๋วนุ่ม
แซ่บอยู่บ่
นุ่มไอ้นัทนุ่มนะแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
เดี๋ยวเอาไปกินอันหนึ่งแล้วก็ให้น้องพรกับพ่อพงพ่อเฒ่าพงแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า วันนี้น้องนัดก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตาม น้องรุ้ง กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks ด้วยพี่น้องขอบพระคุณ
แล้วก็ฝากช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง